นี่ค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาเก็บลูกนี้นะคะเขาเรียกอะไรนะเบลล่ามิราเบลเหรอ
Mirabelle.
มิราเบลเล่นะคะ นี่ค่ะ เปรี้ยวนะคะ พันธุ์นี้พอสุกแล้วลูกจะเป็นสีม่วงนะคะ แต่ว่าเปรี้ยวไม่อร่อยนะคะ เราจะเอาไปดองนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยแต่ว่าปีนี้ก็ไม่ดกนะคะ นี่ มีนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเก็บได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ว่าจะเต็มตะกร้าไหม ดูค่ะ โอเคค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะแป๊บนึง
นี่ค่ะ แล้วก็เก็บมานะคะในตะกร้าครึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็มาล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็ใส่ตะกร้าให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็มาหั่นครึ่งนะคะ นี่ค่ะ หั่นครึ่ง แบบนี้นะคะ ระวังมือนะคะ นี่ ดูนะคะ หั่นนี่นะคะ หั่นได้แล้ว เราก็มาค่ะ แล้วก็มาโรยเกลือนะคะ โรยเกลือให้ทั่วเลยค่ะ ใส่ไปอีกใส่ให้ทั่วเลยนี่ค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ โอเคพอ นี่ค่ะคลุกเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ดูค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ขอทำต่อให้เสร็จก่อนนะคะโอเคค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราแช่เกลือไว้หนึ่งคืนนะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย หมดนี่ก็ประมาณสิบห้ากิโลนะคะ หมดเกลือไปสองกล่องนะคะ เกลือก็ราคาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ออยนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณอืม นะคะ ประมาณ เจ็ดแปด บาทนะคะ เกลือ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน นี่ค่ะทุกๆคน เรา แช่เกลือนะคะคลุกเกลือไว้นะคะ นี่นะคะ ทิ้งไว้สองคืนนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วเราก็จะมาเทให้เอาน้ำออกนะคะ เอาน้ำออก แต่ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ ไม่ต้องล้างน้ำ เพราะว่า นี่ค่ะ น้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวที่เราคลุกเกลือไว้ก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ เอาน้ำเปรี้ยวออกก่อนนะคะ คลุกเกลือให้เกลือซึมเข้าลูกอันนี้นะคะ นี่นะคะ รอยปาดเราดูนะคะ นี่ ดูนะคะ น้ำเปรี้ยวก็จะออกมาเกลือก็จะซึมเข้าไปนะคะ แล้วต่อมา ต่อมาพอเรา ทำ พอเรา ลองน้ำเกลือออกหมดแล้วนะคะ เน้นนะคะ ไม่ล้างน้ำนะคะ ให้เกลือเกาะเข้าไปเลยนะคะ เราก็จะมาแบ่ง แบ่งใส่ตัวนี้นะคะ แล้วก็มา คลุกน้ำตาลกันค่ะ แกะน้ำตาลเทใส่คลุกเลยนะคะ โรยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ทำแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆคลุกให้เข้ากันนะคะ ถ้าไม่อยากมือเปื้อนก็ใช้อันนี้นะคะ ใช้ทัพพีตัก ใส่เลยค่ะ เอาให้แน่นก็ได้นะคะเขย่าเพราะว่าเดี๋ยว พอน้ำตาลซึมเข้านางก็จะหดลงอีกนะคะ กดลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะนี่นะคะ แล้วเราก็จะ โรยน้ำตาลด้านบนอีกนะคะ เปลืองน้ำตาลหน่อยนะคะแต่ว่าก็โอเคอยู่นะคะ เก็บไว้ได้นานนะคะเป็นปีเลยนะคะปีสองปีสามปีได้นะคะเราเคยเก็บแล้ว ดูนะคะน้ำตาลก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะคะนี่ เดี๋ยวก็จะละลายเองนะคะ แล้วก็มีขวดเล็กแบบนี้ก็ใส่ขวดเล็กได้นะคะอันนี้เราจะเป็นขวดใหญ่นี่นะคะ นี่ ก็จะเป็นทรงขวดเล็กแล้วก็ทรงขวดใหญ่นะคะ ฝา ฝาต้องไม่เป็นสนิมนะคะดูนะคะนี่ แต่ถ้าฝาเป็นสนิมเราก็ทิ้งฝาขวดก็เราก็เอาฝาเนี่ยไปเทียบขนาดแล้วเราก็ซื้อฝาใหม่มาได้นะคะเขามีฝาขายนะคะแล้วเราก็ปิดเลยค่ะ ปิดให้แน่นนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แล้ว โอเคนะคะนี่ พอ น้ำตาลละลายแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ดูนะคะ นี่น้ำตาลละลายแล้วก็จะเป็นแบบนี้เราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะ น้ำตาลละลายน้ำตาลก็จะเคลือบลูกก็จะ ไม่เละนะคะก็จะนุ่มนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราเปิด โอเคค่ะมาดูกันค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลก็จะเหมือนน้ำเชื่อมนะคะนี่ค่ะ นี่มาดูกันนะคะ ลูกนี้ดูนะคะ น้ำตาลก็จะซึมเข้าไปนะคะนี่ก็ซึมเข้าไปเหมือนกัน มาดูกันค่ะ ให้ดูเนื้อข้างในนะคะ นี่ค่ะ เนื้อ ก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะเนื้อแบบนี้อร่อยค่ะ ไม่เม็ดข้างในนะคะ ทำพริกเกลือจิ้มได้นะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ อันนี้ทิ้งไว้หนึ่งปีแล้วนะคะ อันนี้ของปีที่แล้วที่เราทำนะคะ อร่อยค่ะ เอาดูอันนี้นะคะ อันนี้ไม่เหี่ยวจะสดหน่อย เนื้อก็นี่ค่ะ เนื้อเขา ประมาณนี้นะคะ มันก็ไม่ใหญ่นะคะ มิราเบลนะคะ นี่ค่ะ เก็บไว้ได้นานนะคะ แบบนี้ อืมหวาน โอเค นี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอทำต่อให้เสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะกรอกเสร็จแล้ว สรุปว่าเราได้แปดขวดเล็กนะคะ แปดขวดเล็กกับอีกเจ็ดขวดใหญ่นะคะ ใช้น้ำตาลไปสี่กิโล ใช้เกลือไปสองกล่องนะคะ เกลือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ออยนะคะ ประมาณเอ่อกล่องละเจ็ดกล่องละเจ็ดบาทนะคะ แล้วอันนี้ ศูนย์อันนี้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ออยนะคะ ก็ตกอยู่ที่โลหนึ่งประมาณเอ่อ เกือบเกือบสามสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะ น้ำตาล น้ำตาลโลละเกือบสามสิบบาทนะคะ ตอนนี้ นะคะ ทั้งหมดสี่โลนะคะ น้ำตาล โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเก็บห้องใต้ดินกันนะคะ
เป็นห้องใต้ดินนะคะ ชั้นล่างสุดนะคะ ก็จะมีอากาศเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ ของปีที่แล้วเหลือขวดเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่ดูนะคะ ก็ประมาณเดือนสองเดือนก็กินได้นะคะ มาเช็คดูเรื่อยๆ ถ้าน้ำตาลละลาย แล้วถ้ายังไม่หวานเราก็เพิ่มน้ำตาลลงไปได้นะคะ เพิ่มน้ำตาลลงไปเรื่อยๆนะคะ ดูนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยหรือว่าเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ตาม น้ำตาลเลยนะคะ หรือว่าเกลือเพิ่มเกลือก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากเอ่อหวานอยากได้สามรสเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ถ้าเผ็ดก็เดี๋ยวเราทำพริกเกลือกินทีหลังนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย